Still happy answers life for my discovery. What's the color of the electric sheep you see?
แฮมแฮมแฮมไม่มีตัวละครทางซ้ายเลยเพราะรอบนี้อัดคนเดียว เออก็ใช่ก็แค่นั้นแหละ ใช้เพจอะไรดี เดี๋ยวนะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยบวมเป็นถังแก๊สเลยเนี่ยซ้ายกู เออเท่ดี perfect มั้ง เจอตัวอะไรไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ บทดนตรีของเบเมนเมื่อใครเนี่ยคุณนั่งเงือกเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยนึกว่ามาจากไหนเนี่ยมึงยืมทุกตัวมาเลยเหรอเฮ้ยไปที่เบเมนสู้เองไม่ได้เหรอ เมื่อตัวละครนี้ถูกฆ่าออชวาว จะได้รับ damage stagger 40เมื่อจบฉาก แล้วไหนออสวาว โอ้โหอีกเอ๊ะอีกเอ๊ะอีกเอ๊ะเฮ้ยมีม้าด้วยเหรอแชทไม่ได้เชื่อเบเมนเป็นสาวม้าเปล่าวะ เฮ้ยฉันคงต้องลองถามอะไรเผื่อคงเข้าใจสิ่งที่พวกเธอพูดสินะ มึงถามมันจะคุยรู้เรื่องยังไงก่อนเนี่ยเห่าห้องห้องใส่เลยพวกเธอไม่ใช่สิพวกเธอสามตัวยังเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดไปใช่ไหม ฉันคิดอะไรอยู่อย่างสองอย่างถ้าการมาเป็นสารรูปเละจนแม้กระทั่งพูดภาษาคนไม่ได้เป็นศิลปะที่พวกเธออยากจะสร้างขึ้นมาจริงท่านี่เป็นสิ่งที่พวกเธอทำไปเพื่ออยากใช้ชีวิตตัวเอง เอาตามตรงนะฉันอยากบอกให้หยุดทำงานศิลป์ที่ต้องสังเวยชีวิตตัวเองและคนอื่นสักทีถึงแม้ว่าในอีกด้านหนึ่งฉันก็เห็นว่าพวกเขาทำไปเพื่ออะไรก็ศิลปะ ทำให้วิสัยทัศน์แคบลงเนี่ยพวกเธอหยุดสนใจสิ่งรอบตัวฉันคิดว่านั่นเป็นวิธีจิตที่จิตรกรรมส่วนใหญ่ทำสินะฉะนั้นเธอจึงละเลยไปกับงาน โดยไม่สนใจว่ากำลังโยนตัวเองและคนรอบตัวเข้าไปในเพลิงที่ตัวเองก่อขึ้นมาหรือเปล่าคิดดูแล้วก็เหมือนชีวิตคนละนะในทราบบทอะไร ถ้าฉันได้โอกาสใช้ชีวิตอีกสักครั้ง ฉันอยากทำงานศิลปะไม่ใช่ในฐานะของบรรณารักษ์ประจำชั้นที่อุทิศเป็น หน้าที่หลัก แต่เป็นฐานะ อะไรวะน่ะ ถ้าฉันสามารถเห็นแสงนั้นได้อีกครั้งถ้าฉันต้องรวบรวมความกล้าเพื่อเอื้อมมือไปถึงมันฉันก็ยอมทำนะ แต่พูดมันก็ง่ายกว่าทำนะเพราะว่าต้องรวบรวมความกล้าอย่างมากเลยและฉันก็คิดว่าพวกเธอเองก็เห็นแสงแบบเดียวที่ฉันเห็น ที่ฉันใฝ่หาแทบตายใช่ไหมถึงแม้เธอจะเป็นสัตว์ที่บิดเบี้ยวไปแล้วก็ตาม ไม่จะคุยกับมันจริงเหรอเนซ่า เออใจเย็นก่อนเสียงดังทำให้ฉันปวดหัวให้พูดตามตรงนะฉันไม่ค่อยโอ้ฉันไม่ค่อยพิโรมกับงานศิลป์เลย แป๊บนะเลียงพูดมาเอาตามตรงนะฉันไม่ค่อยเห็นด้วยกับงานศิลป์ที่พวกเธอและคณะของเธอกำลังทำมาเท่าไหร่ถ้าทำได้ฉันคงบอกให้พวกเธอหยุดมันเดี๋ยวนี้เลยแต่ว่าฉันคงไล่เธอแบบคนอื่นไม่ได้ อย่างน้อย ฉันก็เห็นเหตุผลเบื้องหลังมันและฉันก็รู้ดีว่าฉันไม่สามารถตัดสิน วิถีศิลปะของคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเราต้องเผชิญหน้ากันเองอยู่นี่สินะ เออมาเริ่มกันเลย โอ้ขนาดมันพูดยังพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เอาละ สู้ไง โอ้โห อ๋อ ตัวบัฟนี่เองเนี่ยถ้างั้นก็ ติ้วนอนก่อนปะ ดีน่าเป็นเพจระยะไกล ก็ติดบีดได้นี่หว่า ทำไมตีไม่แค่ไม่เข้าเลยวะ เอาล่ะฉันในซาเล่ไงวะเมื่อโจมตีแทงสำเร็จติดเล้าใจแก่เป้าหมาย เมื่อถูกโจมตีหากไม่ได้แซกเกอร์อยู่ฟุนฟูหนึ่งพงแห่งความตลกปกฮา ทำไมถึงมีวงเล็บโคตรขำตลกมากๆฮ่าฮ่าฮ่าบวกเลยวะ เอาเลย ไอ้คุณปลานี่ อุ้ย โอ้โอเค ไง ฉันไม่ชนะเลยวะ โอ้ยเบยอย่าเลย โอ้แล้วทันเอลพิวด้วยไง ตาย ไม่ตาย ก็กวด เกตา โอเค ซิ่งไปเลยโอ้ความเร็วหนึ่ง ยาวเลย บึ้มแม่งให้หมด อะไรเนี่ย อ๋อก็ดีเลยไม่ใช่เหรอ ก็ขอบคุณเอ๊ะหรือว่าใช้แล้วมีอะไร หวาดระแวงไว้ก่อนดีกว่า ไอ้นี่มันเชื่อใจไม่ได้มันพูดภาษาคนยังไม่รู้เรื่องเลยซ้ำมัน เฮ้ยแต่มันศูนย์ไลท์นะ ดูฟรีมากเลย รู้สึกเริ่มอยากได้เพจเฉียวแล้ว Stagger ไป แค่นั้นแหละ ก้าวข้ามใบไม้ร่วงเหรียญตามมิตรภาพไม่สามารถยังถึงช่างมันแล้วกัน เอาให้หยาแล้วกัน มาละเอ้ย ของดี เจ็ต Stagger การมึงก็ดีนี่หว่าฆ่าตัวตายชัดๆ โอ้ชิบหาย อ่ะฮะ Stagger ละ นั่นเรียบร้อย โอเคแปลว่าต้องตีให้ครบ3หัว แรงๆ อุ้ย50 damage กีบดอกไม้ไป ดาราจักรของหมู่เรา เอาเซมโบสกุระดีกว่า ลูกน้องจะหมดแล้วนะแล้วถ้าลูกน้องหมดจะเป็นยังไงล่ะ ไม่ตายเลยนะ โอเค10 โมงซากุระก็ได้ โอ้เอาแล้วว่ะ เริ่มโชว์ของแล้วว่ะไม่โอเคไม่ได้เล็งเต่านี้โอเคปลอดภัยเนี่ยกูเชื่อว่าเราสามารถทำให้มัน stagger ก่อนได้ เบากว่าที่คิดไว้เยอะเลย น่าจะอุกกาบาตอยู่ในมากกว่า ตาย เรียบร้อยลูกน้องหมดแล้วไงต่อ เงาเลยเหรอเงา stagger เฮ้ย stagger ดิ ไม่มี stagger ตัวนี้ อะไรอะ ช่องโหว่ได้รับต้าน ความต้านทานทั้งหมดเปลี่ยนเป็นร้ายแรงสำหรับฉากนี้ งอ โหดอยู่นะ เริ่มละทำไมแต่มันทำไมแต่ราจังอะ แต่ที่โชคดีที่แม่งเต่าน้อยโอ้โห แรงบวก4แย่ละโอกาสทำ damage เราพี่ซิบาได้ไหมวะ ชิบหายตีไม่ให้ไม่เข้า เอีย แม่งไม่ stagger แปะ bleed แล้วแล้วกัน bleed 18 turn หน้า ลาก่อนนะเบยาด บูชาอย่างบ้าคลั่งปฐมบทหมื่นบุปผาบรรลักษ์นี้จะไม่สามารถถูกศัตรูเลือกเป็นเป้าหมายได้ศัตรูเสีย2 แสง แต่ถ้ามันไม่ใช่แสงนี่ ปิติ บี้สมองดิ โอ้ชิต โอ้เพิ่งมาประกันชีวิต <laughs> มาช้าเกินนะประกันชีวิตเนี่ยแสงไม่มีใช้ละ เกือบตายด้วยนะ ไม่ตายแต่ เลือด17กับทีมกูที่ลอยหล่อตีฟรีไปดูแบ็กติด ปิดฉากเท่ๆไป0 damage 1 damage ถามจริงนี่อีโก้กูนะ ขอแรงๆหยาน เลือดหนึ่งติดบีตายไป โอเค เฮ้ย F10 เดียวผ่านว่ะไม่เหมือนบางตัวที่มันจับกูยัดถุงรัวๆนะก็ แค่นี้เหรอ ไม่ใช่เอาไปมัน โอเคก็มันน่าจะมีแค่นี้แหละไม่ใช่เอาไปมัน มาแล้วต่อไปอีก3ชั้น เย้ปลดล็อกให้ใช้ได้แล้วถอดเพจได้แล้วหรือเปล่า โอเคกลับมาใช้เพจเดิมแล้วล่ะโอเครอดตัวไป ก็จบแล้ว โอเคนี่แหละไปเล่นมาละ
張り切っていこう。
ล่าสุดคือเบเซียไม่เป็นภาษามาปะวะ